แม้แต่มเหสีก็ยังคิดร้าย พระองค์จึงตัดสินใจหนีไปทางตะวันตก ไปยังอาณาจักรเซี่ยตะวันตก ซึ่งก็ให้การต้อนรับอย่างดีในตอนแรก แต่พอจักรพรรดิจินไท่จู่ส่งสารขู่ว่า ถ้ายังปกป้องจักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วจะทำสงครามด้วย จักรพรรดิเซี่ยตะวันตกก็กลัว เลยยอมเข้ากับฝ่ายจินทำให้จักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วต้องหนีต่อขึ้นเหนือไปอีก
ชีวิตของจักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วตกต่ำถึงขีดสุด ถึงขั้นต้องเอาฉลองพระองค์ไปแลกอาหารประทังชีวิต และในที่สุด กองทัพของจักรพรรดิจินไท่จู่ก็จับพระองค์ได้ ราชวงศ์เหลียวก็ล่มสลายลงในที่สุด และราชวงศ์จินก็ขึ้นมาปกครองดินแดนแทน จนกระทั่งพวกมองโกลเข้ามาครับ แล้วชะตากรรมของจักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วล่ะ เป็นยังไงต่อ ในช่วงสงครามระหว่างราชวงศ์จินกับราชวงศ์ซ่ง จักรพรรดิจินไท่จู่จับองค์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซ่งมาได้ และนึกสนุกเลยให้สองอดีตจักรพรรดิแข่งขี่ม้ากัน ผลก็คือจักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วชนะ แต่แทนที่จะรับรางวัล พระองค์กลับรีบควบม้าหนีทันที แต่ยังไม่ทันไปไหนไกล ธนูของทหารราชวงศ์จินก็พุ่งเข้าปากกลางหลังทำให้พระองค์สวรรคตทันที
และเมื่อจักรพรรดิเหลียวเทียนจั่วสวรรคต ราชวงศ์เหลียวก็ถึงจุดจบอย่างเป็นทางการครับ ความสนุกยังมีต่อนะ รับชมคลิปเต็มเรื่องนี้ที่ช่องได้เลยครับ